สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม TORA นักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ อันนี้จะเป็นโอรีโอนะครับผมโปเกมอนนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยนะครับ เป็นที่ตามหาของใครหลาย ๆ คนนะครับผมนักสะสมทั้งหลายนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ OREO X โปเกมอนนี้นะครับ จะแถมฟรีการ์ด1ใบในแพ็คนะครับผม เวลาไปซื้อนะครับ ก็จะต้องดูสัญลักษณ์นี้นะครับ ที่หน้าแพ็คนะครับนี่ครับมีสัญลักษณ์ที่เขียนว่าฟรีการ์ด1ใบในแพ็คนะครับ แบบเห็นแบบนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับ มั่นใจได้เลยว่ามีการ์ด1ใบในแพ็คแน่นอนนะครับ ซึ่งสีเหลืองนี้นะครับผมจะเป็นรสพิเศษนะครับ นี่ครับ เป็นรสปิกาจูนะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับ เป็นรสกล้วยนะครับผม ส่วนสีฟ้าสีน้ำเงินนี้นะครับ เป็นรส original นะครับผมก็คือรสปกติธรรมดาทั่วไปเลย นี่นะครับ วันนี้ผมก็ได้มา2สีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่สีแรกนะครับ สี นี้เลยครับผมสีน้ำเงินนะครับรส original นะครับผมนี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะครับผม ผมจะขอแกะดีๆนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็น กระแสร้อนแรงเลยนะครับสำหรับการ์ดโปเกมอนนะครับผมของโอรีโอนะครับ ซึ่งเป็นโฟโต้การ์ดนะครับผม นี่ครับ มี 16 แบบให้สะสมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า การ์ดนั้นหน้าตารูปร่างจะเป็นยังไง เราจะได้ดูไปพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ หน้าซองก็จะเป็นลายโปเกมอนแบบนี้นะครับ สังเกตแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปตามหาซื้อกัน สายสะสมสายโปเกมอนไม่ควรพลาดนะครับผมนี่ครับ โอรีโอรส original โปเกมอนนะครับผม ส่วนตัวการ์ดนะครับ ก็จะดูอยู่ด้านล่างซองขนมนี้นะครับผมอยู่ในกล่องนี้แหละครับ แต่อยู่ด้านล่างนี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ยกขนมออกมาแบบนี้นะครับ เจอแล้วครับ นี่ใบแรกนะครับ ของซองนี้เราได้เป็นนี่เลยครับผม เจ้าโปเกมอนบอลลูนพูริน นี่ครับ นักร้องนะครับร้องเพลงนะครับ เจ้าพูรินนะครับ เป็นโปเกมอนบอลลูนนะครับ ทางโอรีโอนะครับ ก็ทำมาเป็นโฟโต้การ์ดนะครับ ก็จะเป็นแผ่นใหญ่หน่อยนะครับผมนี่จะเป็นด้านหลังนะครับ สัญลักษณ์โปเกบอลนะครับโอรีโอ X โปเกมอนนะครับ ขอบก็จะเป็นสีทองนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีรหัสนะครับ ไอ้เจ้ารหัสนี้นะครับ ไม่ใช่ number card นะครับ แต่ว่าเป็น รหัสของโปเกมอนในเกมนะครับผมเป็นตัวที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เป็นลำดับไล่กันมานะครับผม เรามาดูกันครับ อันนี้จะเป็นรสพิเศษนะครับ นั่นก็คือโอรีโอรสกล้วยนะครับผมเป็นสีเหลืองปิกาจูนะครับ แบบนี้นะครับผมเรามาดูซองนี้ครับนี่ครับ ก็เป็นลายน้องปิกาจูนะครับ อยู่ด้านหน้าซองนะครับ นี่เป็นพิเศษเลยนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับโอรีโอปิกาจูนะครับโปเกมอนนะครับผมสีเหลืองรสกล้วยนะครับคุกกี้รสกล้วยนะครับนี่ครับเราเจอการ์ดแล้วนะครับผมอยู่ด้านล่างนะครับผมนี่ครับผมการ์ดตัวนี้นะครับ นั่นก็คือโปเกมอนน้ำลาพัสนั่นเองนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเจ้าลาพัสนะครับโปเกมอนน้ำนะครับนี่วันนี้เรามาได้แล้วนะครับ2ใบนะครับ ทุกคนนี่อุ้ย เป็นการ์ดที่สวยดีนะครับทำได้สวยดีนะครับนี่ครับผมสายโปเกมอนไม่ควรพลาดเลยนะครับผมไม่ซ้ำด้วยนะครับผมวันนี้นี่ครับผลงานของผมวันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวคุกกี้กันหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่เลยครับอันนี้จะเป็น special นะครับผมปิกาจูคุกกี้นะครับผม คุกกี้รสปิกาจูเอ้ยไม่ใช่คุกกี้รสกล้วยนะครับผม นี่ครับ ลายคุกกี้นะครับผมนี่ครับลายคุกกี้นะครับก็จะเป็นลายปิกาจูด้วยนะครับผมสีเหลืองนะครับหอมนะครับหอมรสกล้วยมากๆเลยนี่ครับด้านในก็สอดไส้ช็อกโกแลตนะครับผมนี่ครับชิมเลยครับผม หอมรสกล้วยนะครับใช้ได้เลยนะครับผม แล้วเรามาดูกันนี่ครับรส original กันบ้างนะครับฉีกซองครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นฟูชิกิดาเนะนะครับผม อุ้ยก็เป็นลายโปเกมอนนะครับผม นี่ครับลายฟูชิกิดาเนะนะครับผมเจ้าคังคกของเราเอ้ยไม่ใช่ครับผม อันนี้ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้นะครับไอตัวที่เป็นเต่านะครับผม นี่ครับ นี่ครับโอรีโอรส original นะครับก็มีลายโปเกมอนที่คุกกี้ด้วยนะครับผม นี่ครับผมเห็นในกลุ่มนะครับผมตามหามิวนะครับราคาพุ่งมากๆเลยนะครับผมก็คือเป็นกระแสเป็นการหยอกล้ออะไรกันอย่างนี้แหละครับผมอย่าเข้าใจผิดนะครับ นี่ครับผมโอรีโอ original นะครับผมนี่แล้วก็โอรีโอรสปิกาจูเอ้ยรสกล้วยนะครับสามารถหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven นะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ